กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะสามก๊กเวอร์ชันใหม่สโตร์ไทยมาแล้วนะ ก็เป็นงานดีน่าเล่นมากๆเลย อันนี้ผมปรับแนวนอนนะ ก็ลองดูว่ามันปรับได้ด้วยนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและสโตร์ไทยใหญ่ๆมีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒินีเวฟเอสโลคาบาพับจีฟรีไฟเอายิมิชั่นทุกวันหงไคเซเลเกนชินอิมแพคอีกเยอะแยะมากมายนะไปดูได้ที่ร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ โอท็อปอัพ ดอท คอม นะ นี่ตามนี้เลยแล้วก็เพจลังลงโปรโมชั่นทุกวันฝากด้วยสำหรับ Seven Knights Rebirth รับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเด้งนะ รับหมดทุกแพ็คเลยยิ่งเติมยิ่งถูกนะเหมารวมแพ็คมาเลยยิ่งถูกเลยนะปรึกษาแอดมินได้เลยผมจะเติมแพ็คนี้นี้รวมมาเลยนะยิ่งเติมยิ่งถูกแน่นอนนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทุกท็อปอัพ ไม่มีการ refund แน่นอนนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เอ ผมลองปรับแนวนอนให้ได้อยู่นะ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบวาง เกมเหมือนวางแผนนะครับมันจะมี กวนอูมีลูกน้องนิดๆหน่อยๆมาตามเนี้ย สำหรับใครชอบแนวสามก๊กไม่ควรพลาดนะ ส่วนมีภาษาไทยไหมนั้นต้องเดี๋ยวต้องรอดูอีกที นี่ก็โปรแกรมจะลองก็ปรับแนวนอนนะเพราะว่ามันจะได้ขยาย กว้างๆหน่อยนะ อ่าให้เลือกชื่อลืม จัดไป นี่แม่ ถ้าไม่ปรับแนวนอนนี่มันโอ้โหจอมันแคบมากนะ อันนี้อะไรไม่ทราบเน็กๆไปก่อน อ่าให้เราเลือกว่าจะเป็นสายอะไรนะครับผม ผมก็เลือกเป็นสาย ธนูแล้วกัน นี่เลือกอาชีพนะ ถ้าไม่เลือกอาชีพก็น่าจะเป็นเลือก สายว่าเราอยากจะสายอะไรตัวหลักของเรานะ เห็นไหมเป็นตัวหลักครับผมถือธนูมาแล้วนะ ที่เราเลือกตะกี้ อ่านี่ก็ฝึกซ้อมเตรียมตัวออกรบนะ อย่างเบล นี่กด skip ไปเลยครับผม ต้องเสียเวลา ปรับแนวนอนได้ก็สบายแล้วเรา เล่นชิวๆเลยนะ ถ้ามีภาษาไทยยิ่งดี ดูดีๆนะปรับแล้วมันจะมุมจะกว้างมากนะ Setting เสียงนะครับ ไม่มีปรับภาษาครับผมอันนี้ใส่โค้ดตรงนี้นะ แต่ยังไม่มีโค้ดนะเกมเพิ่งเปิด เฮ้ย อ้าว ผมไปกดอะไรวะ ไม่น่าเลย อ๋อ ผมไปปรับเสียงชนิดเวรกรรมเนี่ย ปรับเสียงหรือปรับภาษาเนี่ย ไม่น่ามือบอลเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่น่าไปมือบอลเลย ตอนแรกก็ดีอยู่แล้วนะ โอ้โห กลายเป็นโหลดนานเลยตอนนี้ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่น่าเลยผม เนี่ย เจ็ดสิบห้า เมกะบิต แต่ว่าใช้เวลานานมาก ไม่น่าเลย โอ้ย ดูดิ เดี๋ยวนะครับ เหมือนเราโหลดใหม่อ่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะ อย่าไปกดเหมือนผมนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะ ผมไปกดเล่น งานงอกเลย เฮ้ย ผมไปกดอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนภาษาหรือเปล่า เดี๋ยวผมว่าโหลดใหม่ดีกว่า ลบโหลดใหม่ โอ้ ไม่น่าเลยผม เนี่ย ลบโหลดใหม่แต่สโตร์ดีกว่า เวียนเอ้ย นั่นช้าเกินนะ มือบอลเลยงานนี้ อืม อย่าไปกดนะครับ เหมือนเหมือนจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาจีนทั้งหมด มันก็มีภาษาไทยให้ เอ้ย ภาษาอังกฤษให้ก็โอเคแล้วนะ โถ่เอ้ย นี่ อันนี้ไวกว่า <laughs> รอสักครู่นะ ขออภัยด้วยนะครับ ผมอัดสดๆเนาะ ไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะ เพื่อความรวดเร็ว มันมีหลายเกมต่อคิวเยอะ เวลามีเยอะก็เยอะ เวลามีน้อยแม่งก็เงียบ เนี่ย เราเข้าเกมไปเลย รอเซิร์ฟสองนะ เซิร์ฟหนึ่งจะเต็มแล้วนะ อ่ะ เข้าได้เหมือนเดิม เดี๋ยวดีนะ ล็อกอินด้วย Gmail นะ เนี่ยอันนี้ออกรบจริงนะผม อ๋อมันต้องอยู่ไกลๆนะไอ้ตัวนี้ อยู่ใกล้ไม่ได้ มี auto มีคูณสองนะครับ ผมขอ ปรับเสียงสักหน่อยนะ อย่าไปหาเล่นนะครับ โหลดใหม่โคตรนานนะอ่ะลุย เสียงมาพร้อม quest พร้อมเดิน เนี่ยอยู่เจอลิโป้เลยไหมเนี่ยหน้าโคตรเหมือนเลย เราโจมตีระยะไกลไม่ต้องห่วงนะ โอ้มันก็เดินมาหาเราอยู่ดีอะ ก็เป็นแนววางแผนนะครับนี่ วางแผน Simulator หรือ Simulation หรือเปล่าจะไม่ได้ เนี่ยผมจะไม่อยู่ใกล้นะครับจะโจมตีไกลตลอด นี่เดินตาม quest นะฮะ ปรับแนวนอนได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของดีรับก่อนนะ เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่านี่ก็รับของไปนะฮะ ฝึกเสร็จแล้วได้ของไปนะเลเวลสี่ อันนี้ดึงเข้าดึงออกได้นะครับขวามือแต่เป็นเป็นเติมครั้งแรกนะฮะ เราก็ไม่ต้องนะฮะทำ quest อันนี้ผู้สาวนะฮะ อย่าบอกนะได้ผู้หญิงเราเป็นพวกนะครับผม น่าจะใช่อย่างนั้น ฉากก็โอเคอยู่นะ มีหิมะตกนะครับผม มีนกบินนะครับผม นี่ครับ จะเป็นแนววางแผนนะครับผม บุกเมืองเดินนู่นเดินนี่ไปเมืองนั่นเมืองนี่นะฮะ เจอแล้วเรา อามา โออามาล่วงแล้ว นี่ทำตาม quest เล่นไม่ยากครับทำตาม quest ซ้ายมือนะ มันให้บวกแล้วก็บวกนะ ไปคุยกับโชโช เนี่ยเข้ามาคุยกับโจโฉนะ พี่โจแกเท่แล้วกัน นี่ไม่ต้องอะไรมากมายครับวิ่ง quest ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจัดสู้เนี่ย นะ จัดทีมต่อสู้กันอย่างนี้แล้วแล้วก็แวบเขาให้นะ วางแผนดีๆนะผม ถ้าไม่ดูกด skip ข้ามได้นะฟึบแต่ยังไม่ได้ต้องเวลสิบห้า นี่เรามากับโจโฉนะ โฉเป็นแท้งถ้าเล่นสายธนูต้องหาแท้ง ถ้าเล่นแท้งต้องหาพวกสายโจมตีไกลฮะ นี่ตัวนี้เป็นตัวฮิวเรา น่าเล่นไหม งานดีสโตร์ไทยด้วยนะฮะ นี่ลองเล่นดูนะครับผมงานดีสามก๊กใหม่ล่าสุดสโตร์ไทย อืม auto ได้ สบายๆนะฮะ ลองเล่นดูนะวิ่งตาม quest ทำนู่นทำนี่อัพนั่นอัพนี่เดี๋ยวระบบต่างๆก็จะเปิดเยอะมากมายนะ ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม